โอเคครับเดี๋ยวพามาดูครับผม นะฮะ วิถีนักล่าร่มนะครับผม กำลังจะลงครับข้างหน้าเรานี่แหละครับผมเดี๋ยวพาขับรถตามไปดูครับ โอ้ยเขาทางครับโอ้มีแต่ฝุ่น <laughs> เดี๋ยวเลยโค้ง พาไปชมครับ เวลาลงก็ลงวูดๆนะครับ หลายอะไรครับเต็มท้องฟ้าเลยนะครับตกไม่ไกลครับแต่ละอันเพราะว่าจุดค่ำ จุดค่ำก็ ลงใกล้ๆก็ถือว่า ปลอดภัยดีเพราะมีแต่ทุ่งนานะครับผม มีแต่ทุ่งนา พาไปดูครับ วิ่งกันแล้วครับเห็นหลังไวๆวิ่งกันแล้ว โชกุนครับ โอ้โหมาแล้วครับเต็มแล้วครับ นักล่าร่มของเรา ลงก็ลงแถวนี้แล้วครับผม นี่ กำลังหมุนครับ นี่ พามาชมครับ นี่ครับกำลังจะลงครับมีการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใส่กันแล้ว นะครับ จะเฮ้ยทำไมนะครับ เดี๋ยวครับ ให้ดูยาวๆเลยครับจังหวะที่กำลังจะลงครับ อันนี้เป็นทุ่งนานะครับผมกลางทุ่งนานะครับเป็นทุ่ง ที่กว้างเลยนะครับ กำลังจะลงครับเบื้องข้างล่าง โอ้โหครับเบื้องโอ้โห นะครับเหล่าบรรดา people แลนดักหน้าดักหลัง โตน้อยโตใหญ่ถือค้อนก็มีบ่านี่ หมอซื้อม่วงนี่ถือค้อนพร้อมนี่ เออเบื้องนู้น นะครับกำลังจะลงแล้วครับ หมอเสือแดงก็แล่นอ้อมซ้ายอ้อมขวาอยู่ครับ อันนี้ถ่ายไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ challenge นะครับ ว่านะครับใครได้กันแน่ นี่ครับผม เหล่าบรรดา people เพื่อนก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ หมอหนึ่งถือค้อน ครับหมอหนึ่งก็ ถือยังกับบูฮู้แล้วครับ เอาละครับ ลงแล้วลงแล้วหมอนี่แง่ไม่ทาแล้วหมอหนึ่งผมแม่นสิปีนหลังคาบ่ตีแล้วครับตีแล้ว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 ได้แล้วครับหมอนั้นจักหมอใดหมอหนึ่งฟาดหัวอีกโอ้ ฟาดมันหัวครับผม ได้แล้วครับเรียบร้อยนะครับผมโอ้แสดงว่านะครับสายมันเกาะเนาะ มันก็เลยออกบ่สุดเนาะสายมันเกาะนะครับนี่ครับกำลังเก็บครับ หมอเสือน้ำเงินนี่ได้นะครับหมอเสือแดงบอก น้ำแน่เพื่อนเพิ่นว่านะครับน้ำแน่เพื่อนเรียบร้อยครับผมลงแล้วครับกลางทุ่งนาปลอดภัยดีนะครับ เอ่อคัน ถือกันกับให้ขอโทษขออภัยกันเด้อครับผมเอาเรียบร้อยครับผมสำหรับบังนี่